Shopee เปิดตัวฟังก์ชันใหม่ Shopee Video ใครที่ทำ Affiliate ใน Shopee อยู่แล้วเนี่ยผมว่าต้องชอบแน่ๆนะครับ เพราะว่าตัว Shopee Video เนี่ยเราสามารถติดตะกร้าในวิดีโอที่เราเอาไปลงได้นะครับ แถมเรายังจะได้รับค่าคอมมิชชั่นหรือว่ารายได้เพิ่มนะครับจากการทำ Affiliate นั่นเองนะ ผมว่าใครที่ทำในหน้า TikTok นะครับหรือว่าทำ Shopee Affiliate Lazada Affiliate อยู่แล้วเนี่ยต้องชอบฟังก์ชันนี้ของตัว Shopee แน่ๆนะครับซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็เริ่มนะครับมีคนขยับขยายเข้าไปทำแล้วนะก็ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกนะครับว่าข้อดีนะครับแล้วก็ข้อเสียของตัว Shopee Video เนี่ยมีอะไรนะครับเราไปดูกันเลย โอเคครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับว่า Shopee Video หน้าตาเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้เลยครับเห็นฟังก์ชันด้านล่างหน้ามือถือของผมไหมครับจะมีคำว่าวิดีโออันนี้ผมเข้าแอป Shopee ไว้อยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับหน้าตาของตัวฟังก์ชันวิดีโอก็จะประมาณนี้นะครับคล้ายๆ TikTok นะครับนี่เริ่มมีคนมาเล่นแล้วนะครับที่ผมบอกนะครับว่ามันดียังไงสำหรับคนที่ทำ Affiliate นะครับให้ดูตรงนี้ครับตะกร้าสีส้มๆตรงนี้เนี่ยเราสามารถติดนะครับตะกร้าสินค้าแบบนี้ได้เลยนะครับหากมีคนเลื่อนวิดีโอมาสั่งซื้อสินค้าตรงนี้เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการทำ Affiliate ไปด้วยนะครับเหมือนที่เราทำในหน้า TikTok เป๊ะๆเลยนะครับก็อย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำตัว Shopee Video กันก่อนเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูเลยโอเคครับให้เราเข้าไปที่แอป Shopee ของเรานะครับหลังจากนั้นนะครับให้ทุกคนดูด้านล่างเลยนะครับจะมีคำว่าตัววิดีโออยู่นะครับข้างๆไลฟ์นะในส่วนนี้เนี่ยเราจะมีรายได้เพิ่มได้เนี่ยอย่างแรกนะเราต้องไปสมัครตัว Affiliate ก่อนนะครับใครที่ยังไม่เคยสมัคร Shopee Affiliate เลยเนี่ยให้มาตรงคำว่าชั้นนะครับเลื่อนลงมาตรงโปรแกรม Affiliate หน้านี้เนี่ยให้ทุกคนเข้ามานะครับแล้วก็สมัครให้เรียบร้อยนะอันนี้คือผมสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ทำ Shopee Affiliate อยู่แล้วนะครับก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเนาะข้อเสนอคำสั่งซื้อรายได้นะครับแล้วก็บัญชีผู้ใช้ ซึ่งหน้านี้เนี่ยเราจะต้องสมัครแล้วก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนนะครับเราถึงจะติดตะกร้าในส่วนของตัววิดีโอด้านนอกได้นะแล้วก็รับค่าคอมมิชชั่นนะครับซึ่งค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมันก็จะมารวมนะครับอยู่ในหมวดหมู่รายได้ตรงนี้นะครับผมซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัว Shopee Video เนี่ยทำง่ายมากๆเหมือนที่เราทำตัวในหน้า TikTok เป๊ะๆเลยนะครับอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับให้เราเข้ามาที่ตัววิดีโอได้เลยครับหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนนะครับให้สังเกตที่มุมขวาด้านบนนะซึ่งหน้าตาพวกนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะเล่นกันเป็นอยู่แล้วนะครับมันเหมือนตัว TikTok เลยนะเห็นไหมครับกำลังติดตามเรากดติดตามร้านค้าไหนบ้างกดติดตามใครบ้างเนี่ยหน้านี้ก็จะขึ้นมานะครับส่วนสำหรับคุณก็คือตัว Feed for you นะครับหรือฟีดสาธารณะนั่นเองนะก็ในส่วนหน้าฟีดสำหรับคุณเนี่ยเราสามารถเห็นวิดีโอนะครับจากทุกคนนะครับที่อัปโหลดวิดีโอในตัว Shopee ได้เลยนะหลังจากนั้นเนี่ยให้เราไปที่มุมขวาด้านบนจะมีตัวเครื่องหมายบวกที่เป็นรูปวิดีโอนะครับให้เรากดไปเลยแบบนี้หลังจากนั้นเราจะถ่ายนะครับรีวิวสินค้านะครับหรือจะอัปโหลดวิดีโอสินค้าของเราที่เราได้ทำการถ่ายทำมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยอัปโหลดลงไปได้เลยนะซึ่งผมก็มีอยู่แล้วนะครับผมก็จะอัปโหลดลงไปทันทีผมก็จะเลือกเป็นตัววิดีโอนี้นะครับแล้วก็กดเลือกมุมขวาด้านบนนะครับกดถัดไป นะครับ อันนี้ผมตัดต่อตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะจาก CapCut นะครับ ก็ผมก็จะไม่ตัดต่ออะไรเพิ่มเติมในหน้านี้แล้วนะครับ ใครที่จะมาตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเนี่ยให้ดูด้านล่างนะครับ มีตัดนะครับ มีเอฟเฟกต์มีสติ๊กเกอร์ใส่ข้อความนะครับ หรือจะอัดเสียงพากย์เสียงเข้าไปก็ได้นะ ก็ผมก็จะกดถัดไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ภาพหน้าปกนะครับทำเหมือน TikTok เลยนะ เห็นไหมนี่แบบนี้นะครับปึ๊บนี่เลือกภาพหน้าปกเสร็จนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีข้อความนะ สามารถใส่ pop-up ข้อความอะไรเหล่านี้ได้นะ ผมก็จะไม่ใส่แล้วนะครับ กดติ๊กถูกที่มุมขวาด้านบนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มากรอก description นะครับ กรอกข้อมูลรายละเอียดใส่ hashtag ตกแต่งอะไรให้เรียบร้อยนะ แล้วเราก็มาดูนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะมีคำว่าเพิ่มสินค้าอยู่นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย ในส่วนของหน้านี้นะครับ มันก็จะมีร้านค้าของฉันนะครับ ที่กดถูกใจทั้งหมดแล้วก็ตัว affiliate นะครับ ในส่วนของ affiliate เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าแนะนำหรือว่าสินค้าที่เป็นกระแสในช่วงนั้นๆนะ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของคริสต์มาสใช่ไหมครับ เนี่ยสินค้าส่วนใหญ่ก็จะแนะนำเป็นสินค้าพวก snowman นะครับ อะไรอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราแบบให้ความสนใจที่เราชอบซื้อเคยซื้อก่อนหน้านี้ในแอป Shopee เนี่ยมันก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้นะครับอ่ะถัดมานะครับให้เราปัดซ้ายไป1ทีนะครับ ก็จะมีคำว่าทั้งหมดนะครับ สินค้าทั้งหมดทุกคนสังเกตดูนะครับว่าแต่ละสินค้าเนี่ยจะมีตัวสีเหลืองๆนะครับ ขึ้นคำว่าอัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับ นั่นก็คือเวลาเราแชร์ลิงก์สินค้าตัวนี้เนี่ยแล้วมีคนมาสั่งซื้อนะครับ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากสินค้านั้นๆตามเปอร์เซ็นต์นี้เลยนะครับอ่ะหรือตรงด้านบนเนี่ยช่องค้นหาด้านบนนะครับ เราจะกรอกข้อมูลนะครับ ค้นหาสินค้าให้ตรงกับตัววิดีโอที่เราได้ทำการถ่ายทำไว้แล้วเนี่ยก็ได้นะครับ ผมก็จะกรอกไปเลยนะครับว่าสินค้าของผมคืออะไร ในส่วนนี้เนี่ยเราก็มาเลื่อนดูนะครับว่าสินค้าของเราเนี่ยตรงกับตัววิดีโอของเราไหมนะครับ เราซื้อสินค้าของเรามาจากร้านไหนอ่ะอันนี้นะครับสินค้าของผมตรงละ ผมก็จะกดเพิ่มแบบนี้นะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ ตัวตะกร้าสินค้าเนี่ยก็จะมาโผล่อยู่ที่หน้าวิดีโอละเห็นไหมเนี่ยกดจิ้มเข้าไปนะครับ ก็จะมีแก้ไขข้อมูลนะครับ แก้ไขสินค้าเรามากรอกเปลี่ยนเป็นชื่อสินค้าก็ได้นะครับ เขียนว่าสั่งซื้อสินค้าตรงนี้แบบนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมชื่อตรงตะกร้าสินค้าของเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แถมเรายังเพิ่มสินค้าได้เรื่อยๆนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใส่แค่ชิ้นเดียวนะครับ เพิ่มได้เยอะๆเหมือนตัว TikTok เลยนะครับ ให้จิ้มกดตรงคำว่าเพิ่มนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ ค้นหาสินค้าของเราเหมือนเดิม ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเลือกสินค้าแล้วก็เลือกนะครับ อันไหนที่เราจะได้ค่าคอมนะครับ เพราะว่าที่เราติดตะกร้าไปในตัววิดีโอเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นทุกสินค้านะครับ มันจะไม่เหมือนการที่เราแปลงลิงก์เอาไปแชร์ตาม Facebook ตาม IG ของเราโดยทั่วไปนะ ตัววิดีโอเนี่ยเราจะต้องเลือกสินค้าที่มีค่าคอมมิชชั่นจากทางร้านค้าที่เขาให้มานะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกสินค้าดีๆนะ เดี๋ยวต่อไปจากนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เห็นไหมครับว่าผมเพิ่มสินค้าเข้ามาเนี่ยก็จะมี 2 ตะกร้าแบบนี้ละ หลังจากนั้นนะครับเราก็เพียงแค่กดโพสต์เลยครับง่ายๆ รออัปโหลดเสร็จนะครับด้านบน เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับว่าเป็นยังไง นี่ก็คือผลลัพธ์นะครับที่เราได้ทำการอัปโหลดวิดีโอ แล้วก็ติดตะกร้าลงไปในโหมด Shopee Video เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสามารถกดจิ้มดูแบบนี้ได้ เห็นไหมครับว่าเราเพิ่มสินค้าไป 2 ตัวนะครับ ขึ้นแล้วก็แสดงแบบนี้ทั้ง 2 สินค้าเลยนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับก็รอแค่ลูกค้ามาเจอนะครับ มากดถูกใจมากดคอมเมนต์ถามนะครับ หรือมากดคลิกลิงก์เพื่อไปสั่งซื้อสินค้า แล้วเราก็จะได้ค่าคอมเข้าไปอยู่ในตัวฟังก์ชัน Affiliate ของเรานะครับ เรามาพูดถึงข้อดีในการทำ Shopee Video กันก่อนนะครับหนึ่งเลยเนี่ยผมชอบมากๆเลยก็คือมันเป็นฟังก์ชันใหม่นะครับ แล้ว Shopee เนี่ยเดี๋ยวเขาจะดันแน่ๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยฟังก์ชันที่ Shopee เขาบูรณะแล้วก็อัปเดตใหม่เนี่ยมันก็มีหลายฟังก์ชันมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Shopee Video นะครับ Shopee Live Idol นะครับ ตัว Pay per Post นะครับ ตัว Free Sample นะครับ ก็คือสินค้าตัวอย่างฟรีอะไรแบบเนี้ย Shopee เนี่ยอัปเดตแล้วก็ดันแอปตัวเองเนี่ยให้สูงแล้วก็พุ่งทะยานขึ้นมาเยอะมากๆนะครับ เพื่อเอามาต่อกรกับคู่แข่งของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada แล้วก็ TikTok นั่นเองนะ ที่ผมชอบเนี่ยก็คือมันเป็นฟังก์ชันใหม่นะครับ แล้วก็อยู่ในตัวแอปพลิเคชันของตัว Shopee ด้วย ซึ่งปกติเนี่ยเราจะต้องไปแชร์ใน Facebook ใน IG ตามกลุ่มต่างๆ ใช่ไหม แล้วก็ในโซเชียลมีเดียที่เรามีนอกแพลตฟอร์มอะไรแบบเนี้ยซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีฟังก์ชันแบบนี้เข้ามานะครับให้ทำในแอป Shopee เลย ซึ่งมันดีมากๆนะครับ เพราะว่าตัววิดีโอเนี่ยทุกคนคงเข้าใจการทำงานของแพลตฟอร์มของ Shopee อยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าเวลาลูกค้าเขาเข้ามาในแอป Shopee เนี่ยเขาเข้ามาเพื่อซื้อสินค้าอย่างเดียวนะครับเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อแบบดูวิดีโอแบบไถทั่วไปไถแบบติดตามคอนเทนต์ติดตามข่าวสารเหมือนแอป TikTok นะครับ เวลาที่เราทำ TikTok Affiliate หรือว่าในหน้า TikTok เนี่ยมันจะขายออกยากกว่า เพราะว่า TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์ม Entertainment นะครับ คือเวลาเราเข้าไปดูเนี่ยอย่างแรกเนี่ยที่เราเข้าไปเราไม่ใช่ตั้งใจจะเข้าไปซื้อสินค้า เราแค่ตั้งใจจะเข้าไปฆ่าเวลาคลิปสั้นฆ่าเวลาถูกต้องไหมเวลาเราดู TikTok อะจนกว่าเราจะไปเจอคลิปที่เราถูกใจแล้วก็รีวิวดีจริงๆอะเราถึงจะตัดสินใจซื้อนะครับแต่กลับกันกับ Shopee เนี่ยเวลาเราเข้าแอป Shopee เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเข้าไปเก็บโค้ดเข้าไปแบบ flash sale เข้าไปแบบ 11 11 12 12 เพื่อไปซื้อของอยู่แล้วนะครับมันก็เลยเป็นข้อดีที่ผมชอบมากๆนะครับเวลาลูกค้าเนี่ยเขาเจอคลิปวิดีโอเราเจอเวลาเรารีวิวสินค้าในตัว Shopee Video เนี่ยเขาจะตัดสินใจซื้อได้ง่ายมากๆนะครับไม่เหมือนตัว TikTok ที่ต้องแบบไถฟีดเยอะๆแล้วก็เจอวิดีโอเยอะๆกว่าจะตัดสินใจซื้อนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับว่าผมชอบในส่วนนี้มากๆนะครับเราพูดถึงข้อดีกันมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างซึ่งที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้เนี่ยนั่นก็คือเวลาเราติดตะกร้านะครับในตัว Shopee Video ของเราเนี่ยเราจะต้องเลือกสินค้าให้ดีนะครับสินค้าที่จะได้รับค่าคอมมิชชั่นในตัว Shopee Video เนี่ยนั่นก็คือจะต้องเป็นตัวที่ขึ้นคำว่า extra commission นะครับหรือว่าค่าคอมมิชชั่นที่ทางร้านค้าเนี่ยเขาได้ให้กำหนดไว้ตัว Shopee Video เนี่ยเราจะไม่ได้ค่าคอมพื้นฐานนะครับเหมือนที่เราแบบไปแชร์ลิงก์ข้างนอกแบบทั่วๆไปนะเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับให้ดูนะครับว่ามันได้ค่าคอมมิชชั่นยังไงให้ทุกคนดูที่หน้าจอมือถือของผมนะครับรายละเอียดข้อเสนอค่าคอมมิชชั่นนะครับค่าคอมมิชชั่นลูกค้าปัจจุบันและค่าคอมมิชชั่นของลูกค้าใหม่เห็นไหมครับว่าของ Shopee Video เนี่ยค่าคอมมิชชั่นที่จะได้คือ 0% มันไม่เหมือนกับการที่เราไปแชร์ลิงก์ในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆ แล้วจะได้ค่าคอม base พื้นฐานของลูกค้าเก่าก็คือ 1.75% เห็นไหมลูกค้าใหม่ก็คือ 22% นะครับแต่ดูนะครับของตัว Shopee Video เนี่ยเป็น 0% นะครับเห็นไหม 0% ทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เลย เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นพื้นฐานนะครับแต่จะไปได้ตรงนี้แทนค่าคอมมิชชั่นจากทางร้านค้านะครับซึ่งก็คือ Extra Commission นั่นเองนะตัวนี้นะครับคือ Extra Commission Extra Commission ของร้านค้านี้ก็คือ 10% เห็นไหมครับค่าคอมมิชชั่นของทางร้านค้าที่ให้คือ 10% นะครับบวก 1.75 ของลูกค้าเก่าก็จะเป็น 11.75 ถ้าใครเป็นลูกค้าใหม่เนี่ยก็จะบวกไปอีกนะครับเป็น 22% เป็น 32% เพราะฉะนั้นใครที่แชร์ลิงก์นะครับแชร์ติดตะกร้าในตัว Shopee Video เนี่ยถ้าเราไม่เลือกร้านค้าที่เป็น Extra Commission นะครับเราจะไม่ได้ค่าคอมเลยสักบาทนะครับเพราะว่าเขาแจ้งไว้แล้วว่า 0% นะครับเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นเฉพาะตัว Extra Commission เท่านั้นนะครับอันนี้ผมย้ำไว้นะอันนี้ก็เป็นข้อเสียนะครับของตัว Shopee Video อย่างที่ผมบอกนะครับให้ทุกคนเนี่ยเลือกตามนี้นะครับเห็นไหมครับว่าเวลาเรามาเลือกสินค้ามันจะมีสินค้าที่ขึ้นเป็นตะกร้าสีเหลืองๆแบบนี้ให้อัตราค่าคอมมิชชั่น 6% นะครับ 4% 10% อะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยคือสินค้าที่เราต้องกดเพิ่มไปที่หน้าตะกร้านะถ้าเราไปเลือกสินค้าที่เป็นแบบเนี้ยแบบโล่งๆแบบเนี้ยนะครับตามที่ผมแจ้งเลยครับเราจะไม่ได้ค่าคอมเลยพวกที่ไม่มีแบบตัวตะกร้าเหลืองๆนะครับแบบเนี้ยถ้าเราแชร์ไปเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นเป็น0นะครับแต่ถ้าเราแชร์สินค้าเหล่านี้นะครับเราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นตามนี้เลยครับตาม 6% ตามอะไรที่เขาแจ้งไว้แบบนี้เลยนะร้านค้าที่มีสีเหลืองๆแบบนี้นะครับคือร้านค้าที่เขาให้ Extra Commission นั่นเองซึ่งเราจะติดนะครับลิงก์สินค้าตะกร้าร้านค้าของร้านค้าเหล่านี้เท่านั้นนะครับเราจะไม่เลือกลิงก์สินค้าที่เขาเป็นสีขาวๆโล่งๆนะครับที่ผมดูเมื่อกี้เลยก็หวังว่าฟังก์ชันใหม่ที่ตัว Shopee นะครับได้อัปเดตหรือว่าเปิดขึ้นมานะครับทุกคนจะเข้าไปสร้างรายได้แล้วก็ขยับขยายอัปเดตรายได้กันให้มากยิ่งขึ้นนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในปี 2024 สวัสดีครับ